คลิปนี้นะครับก็จะมาแจกโค้ดฟรีครับของวันที่ 12 ธันวาคมนะครับ แล้วก็อัปเดตข่าวใหม่ๆนะครับ เกี่ยวกับกิจ Festive Fixture นะครับ จะเข้าวันที่ 18 ธันวาคมนี้แล้วครับ รวมถึงนะครับมีข้อมูลใหม่เกี่ยวกับการหาจิ๊กซอว์ในกิจจอมทำลายสถิตินี้นะครับ Record Breaker นี้ จะได้รู้กันในคลิปนี้เลยครับทุกคน รวมถึงจะมีเสียงพากย์ไทยด้วยนะครับ จะเข้าแล้วเช่นกัน ถ้าชอบคลิปนี้ คลิปนี้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ รบกวนกดติดตามกำลังใจให้ช่อง My Game หน่อยครับ ขอบคุณครับ ร้านเติมเกม Cookie Land Shop เติมง่ายเติมไว ประหยัดกว่าเติมเอง ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย มีผู้ติดตาม 100,000 กว่าคน เติมสนุกไม่มีสะดุดต้อง Cookie Land Shop ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ตรงคำอธิบาย แอดไลน์กันไปได้เลย สวัสดีครับทุกคนอยู่กันในเกม FC Mobile กับช่อง My Game กันเหมือนเดิมนะครับ เช้าวันศุกร์แล้วนะครับ กิจใหม่นะครับ Record Breaker เพิ่งเข้าเมื่อวานนะครับ จากที่เมื่อวานนะครับมันมีเงื่อนไขให้ยิงประตูส่วนต่าง 7 ลูก 9 ลูก 12 ลูกนะครับ ตามภาพนี้เลยครับ เราก็บ่นว่ายากกันใช่ไหมครับ ปรากฏว่าเช้าวันนี้ครับ มันเปลี่ยนเงื่อนไขครับ เหมือนว่ามันจะเปลี่ยนเงื่อนไขทุกวันนะครับ 14 วันในกริดนี้หรือว่ามันจะเปลี่ยนเงื่อนไขทุกวันจริงๆนะ เหมือน EA จะขยันผิดที่หรือเปล่าครับมัวแต่ไปงมกับเงื่อนไขต่างๆนะครับ เป็น challenge นะ ของวันนี้ครับมันต้องทำแฮตทริกให้ได้นะครับ ยากไหมก็ยากครับผม เพราะว่าให้เวลาแค่ประมาณ 40 นาที 30 นาทีเองนะ แล้วก็ต้องทำแฮตทริกด้วยมาเน่นะครับ แล้วก็ทำแฮตทริกด้วยนักเตะเซาท์แฮมป์ตัน โอ้โห มันเป็นเงื่อนไขที่จะไปทำได้ได้ยังไงนะครับ อ๋อเนี่ยครับ เวลามันให้ 75 นาทีนะที่มันเริ่มต้นนะครับ โอ้โห มันยากเกินไปไหม EA นะครับ แล้วตอนนี้นะครับ มาเน่ในตลาดก็แดงแล้วครับ ซื้อไม่ได้แล้วนะ นักเตะเซาท์แฮมป์ตันด้วยนะครับ แดงหมดแล้วครับ ผมไปไล่ดูมาเมื่อกี้ครับ จริงๆครับ ข้อมูลตัวนี้มันมีหลุดมาเมื่อคืนแล้วครับ ตอน 2:30 นะทำคลิปให้เพื่อนๆไม่ทันจริงๆครับผม ตื่นเช้ามาเห็นข้อมูลนี้นั่นแหละครับ แต่ไม่รู้จะทำยังไงนะ มันบอกตรงกับที่เกมมันอัปเดตตอนเช้าเลยครับผมว่าต้องยิงแฮตทริกได้รางวัลอะไรบ้างเนาะ ยิงด้วยมาเน่ ยิงด้วยนักเตะเซาท์แฮมป์ตันเลยครับ แต่ถามว่ายากไหมยากชิบเนาะ ต่อให้เรามีมาเน่ มีนักเตะเซาท์แฮมป์ตันยังไม่รู้จะทำได้ไหมเลยนะครับ ก็อันนี้เป็นประเด็นแรกนะครับบ่น EA นะครับ ขยันผิดที่นะครับ แทนที่จะไปปรับปรุงระบบให้ดีขึ้นนะครับ หรือเอานักเตะใหม่ๆเข้านะ มัวแต่มาคิดภารกิจอะไรก็ไม่รู้ครับ ประเด็นต่อไปของคลิปนะครับ ขอแจกโค้ดฟรีก่อนเลยนะครับผมเดี๋ยวจะลืมนะ โค้ดฟรีของวันที่ 12 ธันวาคมนะครับ เป็นโค้ดใหม่เลยนะ เนี่ยครับผมในตรงกรอบสี่เหลี่ยมสีม่วงนี้นะครับ FCMELITE นะครับ ก็บอกเร็วๆสำหรับคนที่ใส่โค้ดไม่เป็นนะครับ ก็พิมพ์ Google ได้เลยนะครับ พิมพ์ตามข้างบนนี้ได้เลย มันก็จะให้ล็อกอินรหัสเรานะครับ ก็ล็อกอินเข้าไป ใส่โค้ดฟรีตามที่บอกนะครับ จะเป็นตัวเล็กตัวใหญ่ไม่มีผลครับ ได้หมดเลย ใส่เสร็จมันจะขึ้นว่าขอแสดงความยินดีนะครับ แล้วมันก็จะไปอยู่ในกล่องจดหมายของเรา รางวัลในโค้ดนี้นะครับก็จะเป็นสุ่มนักเตะนะครับกิจ Glorious Era นะครับ ไม่มั่นใจได้ OVR เท่าไหร่กันบ้างนะครับ แชร์กันหน่อยนะ ของผมได้แค่106นะครับ ก็เอามาย่อยเป็นจิ๊กซอว์เนี่ยแหละครับ ไม่รู้มันจะ106ถึง115ไหมนะครับ เพราะว่าโค้ดเก่าๆก็มีคนได้ตัวดีๆเยอะเหมือนกันนะครับ อยากทราบเลยครับเพื่อนๆได้ใครกันบ้างนะ OVR เท่าไหร่กันบ้าง บอกในคอมเมนต์ YouTube ให้ผมรู้หน่อยนะครับ ครับประเด็นต่อไปนะครับ ไปที่เรื่องของเสียงพากย์ไทยกันดีกว่านะ เสียงพากย์ไทยก็คือเสียงที่มันเป็นเสียงของ commentator ครับ commentary นะครับ ที่เวลาเราแข่งฟุตบอลแล้วมันก็จะมีเสียงพากย์เป็นภาษาอังกฤษ เป็นภาษาอะไรที่เราเลือกได้อะไรเงี้ยครับ มันก็เข้าไปเปลี่ยนได้ตรงการตั้งค่าในเกมนั่นแหละนะครับ แล้วล่าสุดสายข่าวก็ช่วย confirm อีกเสียงหนึ่งนะครับ ว่ามันจะมีเสียงพากย์ของอินโดนีเซียแล้วก็ของไทยเรานะครับ เข้ามานะครับ โดยของไทยเรานะครับ ฝรั่งนะคนเนี้ยเขาก็สายข่าวบอกว่าเป็นพี่ฟุกกับพี่ชัยนะครับ แล้วก็บอกว่า probably next Thursday นะครับ ก็น่าจะนะครับ เป็นวันที่ 18 ธันวาคมนะครับพฤหัสถัดไปนั่นเอง มันก็ช่วย confirm กับข่าวเดิมเนี้ยนะครับ ว่าเสียงพากย์ไทยจะเข้า 18 ธันวาคมนะเป็นข้อมูลนะครับจากคุณบาโจ้นะครับ เห็นเขาเป็นนักแข่งนะครับ เป็นยูทูบเบอร์เนี่ยแหละนะครับ น่าจะเป็นเพื่อนกับอาจารย์โกยนะครับ นักแข่งของประเทศไทยเลย แล้วก็กับกิจกรรมกิจใหญ่ที่จะเข้า 18 ธันวาคม พร้อมกับพากย์ไทยที่จะเข้านะครับ มันเป็นกิจที่เรียกว่า Festive Fixture นะครับ เป็นกิจเกี่ยวกับพรีเมียร์ลีกเน้นๆเลยนะครับ มันก็หลุดข้อมูลเพิ่มเติมมาคร่าวๆนะครับ ว่าเดี๋ยวมันจะมี live stream ด้วยนะครับ เป็นวันอังคารที่ 16 นะ ยังไงเพื่อนๆสามารถมารอคลิปในช่อง My Game ได้นะครับ ถ้า EA มันไลฟ์สดเดี๋ยวผมก็จะมาสรุปคลิปให้อีกทีหนึ่งอยู่แล้วนะครับ แล้วก็แพ็ค 3,000 เพชรมันก็จะอัพ OVR เพิ่มนะครับ เป็น 110 ถึง 115 นะครับ จากเดิมเป็น 109 ถึง 115 นะครับ ก็แพ็คแต่ละแพ็คในราคาก็จะอัพ OVR เพิ่มให้นั่นแหละครับ อย่างแพ็ค Unlimit ก็จะอัพเป็น 108 ถึง 115 ให้นะครับ แล้วก็ข้อมูลหลุดมาเพิ่มนะครับว่ามันจะ เป็น 20 ทีมเลยนะครับ ที่จะแบบมีโลโก้นะ แล้วก็จะมีกล่องนะครับ คล้ายๆกล่อง Glorious Era นะครับ กล่องที่เราต้องเติมนะครับ น่าจะให้สายเติมอย่างเดียวอีกแล้วนะ เติมแล้วก็สามารถเลือกนักเตะ 3 คนได้นะครับอินเนสตา ริเบรี่ แล้วก็แกเรตเบลนะครับ แบบการันตีเลยครับว่าให้เราเลือกได้เลยว่าจะเอาใครใน 3 คนนี้นะครับ แล้วก็ confirm ข่าวเดิมครับเธียรี่อองรีนะครับจะมาใน Hall of Fame นะครับ แล้วก็มีชื่อเพิ่มนะครับ มีแฟรงค์แลมพาร์ด อารันเชียเลอร์ แล้วก็ปีเตอร์ชไมเคิลนะครับที่จะมาใน Hall of Fame นะครับ แล้วก็กิจนี้กิจใหญ่นี้มันก็จะคาบเกี่ยวกับช่วงคริสต์มาสนะครับ มันก็จะมี 4 Christmas Challenge ให้เรานะครับ แล้วก็จะมีนักเตะที่เป็น Starter Pack นะครับ เป็นปีเตอร์เขานะครับ OVR แค่ 109 นะครับ ตีเม็ดแดงให้นะครับ เป็นแพ็ค Starter Pack แบบ 15 บาทอะไรเงี้ยครับ ก็ข้อมูลตรงนี้ชัวร์100%นะครับผม เพราะเป็นสายข่าวคนที่แม่นยำที่สุดนะครับ แล้วก็มีข้อมูลใหม่ของไอ้ Record Breaker ตรงนี้นะครับที่ยิงประตูนะครับ มันเป็น6เลเวลตามภาพใช่ไหมครับ อันนี้เป็นข่าวที่ผมลงคลิปเมื่อคืนเนาะ ตอนนี้ทราบรางวัลแล้วครับว่าแต่ละเลเวลรางวัลคืออะไรบ้างนะ ใน6เลเวลนี้ เนี่ยนะครับ ก็ confirm ว่าจะเป็นแค่จิ๊กซอว์5นะครับ อันนี้ขั้นแรกเนาะขั้น2ก็จิ๊กซอว์5เหมือนกัน ขั้นที่3นะครับก็จะเป็นแต้ม transfer นะครับ แค่100นะ แต้มโอนการฝึกนะครับ แล้วก็ขั้นที่ 4 จะเป็นจิ๊กซอว์10นะครับ ขั้นที่5นะครับ ก็จะเป็น แต้ม rank up แค่ 50 นะครับ แล้วก็ขั้นสุดท้ายครับ ขั้นโรนัลโด CR7 นะครับ ยิง 900 ลูก ก็จะได้จิ๊กซอว์ตั้ง 10 นะครับ <laughs> รางวัลน้อยเกินนะครับ ส่วนนะครับรางวัลในหน้านี้นะไอทำ challenge ยากให้เสร็จจำนวน 13 ครั้งเนี่ยนะครับ 12 ครั้ง 13 ครั้งอันนี้ครับ ก็ทราบรางวัลแล้วนะครับ ว่าจะได้จิ๊กซอว์เท่าไหร่นะในครั้งที่ 12 ครั้งนะครับ สรุปก็ได้จิ๊กซอว์แค่ 20 นะครับไอ้หน้าเมื่อกี้นะครับ ก็ได้น้อยมากเลยครับ นี่นะครับ ด้านบนนะ rank up นะครับ ส่วนตรงบรรทัดที่ 4 จิ๊กซอว์ก็ได้จิ๊กซอว์แค่ 20 นะครับ แล้วก็กับประเด็นในกล่องมหาโหด 3 ตัวที่ให้เลือกนะครับ มันก็มีคนทำภาพมาให้แล้วนะครับเนี่ยเลยนะครับ ก็จะเป็น 3 ตัวนี้เนี่ยแหละครับริเบรี่ตัวบาเยิร์นนะครับอินเนสตาตัวกิจปัจจุบันเนี่ยนะครับกิจทำลายสถิตินี้แล้วก็แกเรตเบลตัวใหม่นะครับแกเรตเบลผมว่าน่าจะโหดมากเลยนะ เดี๋ยวต้องลุ้นค่าพลังกันนะครับผม เครดิตก็ข้างล่างภาพเลยนะครับ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งในโพสต์ที่สายข่าวโพสต์นะครับ ก็จะมีคนมาถามว่า มันจะเกี่ยวข้องกับภาพนี้ไหมนะ เพราะว่าไม่รู้เขาไปเอาภาพมาจากไหนนะ สายข่าวยังไม่ได้ตอบด้วยนะครับ ประเด็นนี้ มันก็จะมีนักเตะเข้านะครับ หลายตัวเหมือนกันนะครับ ที่แบบเหมือนว่าหลุดมานะครับ ไม่รู้จริงไม่จริงอย่างไรนะ เพราะจริงมันก็ซ้ำเยอะเกินไปนะครับ ก็คอนเทนต์นี้ก็ประมาณนี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะ ถ้าชอบอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง My Game หน่อยนะครับ ขอบคุณทุกคนมากเลยครับ สวัสดีครับ
พ่อ
ไหนแม่โซอยู่ไหน
นั่น
ไหน
มานั่งอยู่นั่นน่ะนั่งอยู่ระเบียงกระเป๋าโซก็มี